โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวเกม Xenoblade Chronicles X Definitive Edition กันนะฮะท่านผู้ชมนะกับเครื่อง Nintendo Switch Lite นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็ราคาแผ่นเนี่ยประมาณ 1,400 1,500นะกดโค้ดลดได้แล้วนะครับเราจะมาลองดูว่าเกมนี้เป็น frame rate เท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ เล่นได้กี่คนมีภาษาอังกฤษหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมนะกราฟิกเป็นยังไงนะเราจะมาลองดูกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนนะครับ เกมนี้นะครับเล่นได้หนึ่งคนเลยนะครับเพราะเราดูจากด้านหลังนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะ ดูจากรูปแล้วเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยจะเป็นแบบตลับนะ อาจจะโหลดอัปเดต patch เสริมนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เล่นกับเครื่อง Nintendo Switch Lite นะ OLED ผมเล่นไปแล้ว เดี๋ยวรอ Nintendo Switch 2 มาเนี่ยผมจะลองให้ดูนะครับว่าได้ frame rate เท่าไหร่นะครับก็เราจะมาลองกันนะฮะเรามาเล่นกับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะ Nintendo Switch Lite ตัวนี้มันราคาถูกมากนะท่านผู้ชมนะ ราคาเนี่ยมือหนึ่งอยู่ประมาณ5,000นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเป็นเครื่องเล่นเกมแบบขนาดเล็กนะ มีเกมให้เล่นเยอะนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มือ2อยู่ที่ราคาประมาณ 2,500 ถึง 3,500นะประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะแผ่นใส่ก่อนปุ๊บ แกะแผ่นใส่เลยจุ๊บ นี่เสียบลงไปฮะ ว้าว very good easy bro นี่เสียบนี่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เล่นได้เลย yeah นะฮะเรามาดูกันที่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีภาษาอะไรบ้างนะเราไปดูข้างในกันนะฮะ มาดูกันว่ามีภาษาไทยไหมโอเค ผมไปดูก่อนนะครับ ดูที่ setting ก่อนอ๋อเฮ้ยมันแต่เฮก ไม่ ไม่เออเกือบไปแล้ว ผมไม่ new game โอ้โหเขาผิดกดผิด อย่าบอกนะมันเริ่มใหม่แต่ต้นเลย เหงาเลยนะเริ่มใหม่แต่ต้นเนี่ย ผมเล่นมาตั้งไกล อ๋อมีโหลดเกมอยู่ผมลืม โอเคมาดูในส่วนของ setting ก่อนนะท่านผู้ชมนะ มี voice language นะครับ มีภาษาอังกฤษอย่างเดียว voice language แล้วก็language ภาษา มีแต่ภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับ โอเครู้เรื่อง เราไปดูโหลดเกมกันก่อนนะครับ ผมเล่นไปถึงช่วงไหนวะ อันนี้ auto save นี่ play time โอเค 30อ่ะ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ไป let's go ตัวเกมไม่มีภาษาอังกฤษเอ้ยไม่มีภาษาไทยนะ มีแค่ภาษาอังกฤษนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยมานะฮะ หวายเสียใจด้วยนะจ๋าหนุ่มๆ โอเค ดูจากภาพแล้วเนี่ยตัวเกมน่าจะรันได้ประมาณ30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะ30 เฟรม โอเค Target ยิงเลยดิสวย Open Fire สวยครับ มี skill heal ด้วยตัวนี้ เดี๋ยว สับเลยครับ เกมมันจะเป็นแบบว่าแนวแบบARPG นะ จัดทีมเข้ามาต่อสู้ได้นะครับ เขาเรียกว่าอยู่กันเป็นปาร์ตี้นะ เกมสมัยก่อนจะมีความแบบว่า มีความหลากหลายอยู่นะท่านผู้ชมนะ อันนี้มันตั้งแต่สมัย Nintendo Wii U นะท่านผู้ชมนะ อ๋อฮิวอ๋อฮิวให้ทีมได้โอเค โอเค นี่เนี่ย สับครับสวยบู GP เราต้องมานั่งเก็บเวลซะหน่อยนะคนดูนะ Early Bird Open Fire Open Fire ฮิวครับ สวย ฝั่งเรายิงโคตรรัว นี่ อัดระเบิดเลยครับสวย อันนี้เวล7จัดการมันก่อน เราก็จะได้รับบทเป็นคนมาอยู่ที่ต่างดาวนะท่านผู้ชมนะสร้างอาณาจักรอาณานิคมนะครับ มันจะมีแบบได้ต่อสู้กับอาณานิคมอื่นด้วยนะ สไลด์นี่แน่ เรียบร้อยฮะ Level up โอเค ว้าวเปิดของ ไฟเบล Take it all ก่อนนะมันจะมีให้ดูแบบใส่ของอะไรพวกนี้นะปาร์ตี้ดูปาร์ตี้ก่อนนะครับ ดู ground gear นี่ใส่ผมใส่ชุดใส่อาวุธมาแล้ว โอเคอาวุธของแขนยังไม่มีนะท่านผู้ชมนะ นี่3ใส่ไว้แล้ว โอเครู้เรื่อง นี่ชุดเกราะเราที่อยู่นะ มี skill ด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่ skill โอเคเรายังไม่ปลดล็อกนี่มา ดูคลาสแล้วก่อนนะมีระบบอาชีพให้เลือกด้วยนะ นี่เราเล่นในส่วนของอาชีพ drifter เหรอ rank drifter ไป ผมไม่ได้เล่นไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องตัวเกมนี้มากนะท่านผู้ชมนะมันจะมี quest ให้ทำอยู่ด้านบนนะครับแต่เราไม่น่าจะสู้ไหวเราต้องมานั่งเก็บเลเวลกันก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่กด ZR เป็นกระโดดนะครับกดลงตรงนี้วิ่งไว แต่เครื่อง Nintendo มันจะได้ข้อดีคือเครื่องมันเล่นได้นานนะท่านผู้ชมนะเครื่องมันแบตเตอรี่มันนะมันทนมันถึก เล่นได้นานนะครับเพราะมันเป็นระบบแบบARM Architecture นะ อ๋อ สับครับสวยเอาดาบดีกว่านะคุณดู ตีเข้าแรงอยู่นะ เนี่ยดอกละ60 70เลย59เนี่ย ย่อ วัสเนกนี่ โอเคสับเลยฮะ ฮิวให้เพื่อนก่อนอิมมา โอ้ยนี่ถึกกว่าเฮ้ย มันจะมีแบบว่าโบนัสให้ได้กดนะแบบเมื่อกี้เนี่ย
Trouble. Heal me.
ยูมีไหนแล้วหัวหน้า นี่ สวย ฮิวให้อิมมาก่อน
I owe you one. Now, melee attack.
สวย นี่แน่ ยิงต่อเลยครับสวย โอ้ยตรงนั้น2ตัวเลย โอเค สวย ยิง
Scream edge.
ไม่น่าจะเข้าแรงนะผมคนดูผมเล่นมีดดีกว่า เอา CP บวกก่อน Team Power สวย นี่รันได้อยู่นะครับคนดู Come on bro ฮิวให้เพื่อนก่อน Take it easy นี่เอาสิ นี่แน่ สวยเรียบร้อยครับ Achievement มาแล้ว unlock มาแล้ว skill เรานะฮะ ยืนแทงก่อน ยืนแทงนี่อย่างเงี้ยนะโอ้โหดอกละ100เลยเหรอเมื่อกี้นี้ เอาเรื่องจัด เฮ้ยเฮ้ย พลัม นี่ฮิวให้ครับสวย ฮิวเลือดครับนี่โบนัสฮิวเลือดนะเมื่อกี้นี้ มา เอาสิเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ได้ของเฮ้ยได้ของดีคนดูนะน่ะ สวยเลยเปิดดูก่อนนะครับ skill มาแล้ว skill ใหม่ skill ใหม่ skill ใหม่ใกล้ฉัน ใส่ลงไปในตัวนี้ โอเคตัวพระเอกเรายังไม่ได้นะครับมันมี3ตัวนะดูคลาสก่อนนะครับ ว้าวมาแล้วเว้ยตัวไหนดี Striker มันจะเน้นอะไรเนี่ย เน้นดาบใหญ่เหรอ Duo Gun เป็นคอมมานโด นี่อะไรเร็วกันโอ้ โอ้เฮ้ย เอาไหนดี เพราะผมว่าเรียวกันก็ที่อยู่นะ อันนี้เป็น Striker นี่น่าจะเน้นดาบนะท่านผู้ชมนะ Commando Team Up เนี่ยมาแล้ว skill หนึ่ง เนี่ยเห็นไหม TP Critical Boost Damage Weapon from Behind Boost Damage เนี่ย โอ้เอาอ่ะคนดู เอาตัวไหนดี Skill แต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันอยู่นะ เอาเร็วกันนะ change class เหรอ เราจะเปลี่ยนคลาสเหรอ เราเป็นคอมมานโดมาตั้งนานนะ เนี่ย อุตส่าห์มี skill TP Boost ละ อ้าว Art Gear เอานี้แล้วกันคนดู สวย โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้อะไร art คืออะไรนะ skill มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะจัด skill เข้าเพิ่มนะครับ โอเค จัด skill เข้ามาแล้ว มาดู เกียร์ก่อนนะ เกียร์เรา ชุดเรา อันนี้4 defense เหรอ โอเค ผมดูก่อนนะ stun recoil 1โอ้โห เดี๋ยว สลับตัวก่อนเลย ให้ไอ้ผู้หญิงเนี่ยใส่หมวก เอมม่า แล้วก็รู้สึกมันจะมีของใหม่เข้ามาด้วยเนี่ยแขนใช่ไหม เชโด อุ๊ย อันนี้แขนบวกเยอะจังวะ36โอ้ใส่เลย รองเท้ามีไหม แขนนี่ใส่ไปแล้วนะครับ เสื้อนี่แรงกว่าดีกว่านะท่านผู้ชมนะ defense 12นะ แต่ให้ตัวอื่นใส่ก็จะดีขึ้นอยู่นะ อันนี้อาวุธนะครับ อาวุธผมยังไม่มีนะ ดาบนี่ ดาบก็ยังเป็นกาโหลกาโหลอยู่เลย นี่ knight ไม่ได้คนละคลาสเลย สลับ อันนี้ดีกว่า ดูชุดก่อนนะครับ เพื่อเปลี่ยนอะไรได้ ใส่ไปแล้วโอเค เอม่าใส่เสื้อนี้เหรอนี่มันลดลงหมดเลยนะเนี่ยคนดู พรามแรอันนี้เราใส่อะไรใส่ของแรอยู่ใช่ไหม ไม่น่าได้คนดูของมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เฮ้ยนี่แหละใส่เลยแขน รองเท้าโอเคผมสลับตัวก่อนนะช่วงตอนนี้ผมแบบหาแบบ ตัวใส่ของให้น้องดีๆก่อนนะ เสื้อ โอ้12นี่ดีอยู่แล้วนะนี่ defense เนี่ย defense 12นี่ แขนโอเคแขนดีอยู่แล้ว รองเท้าโอเคดีอยู่แล้วโอ้ตัวนี้ของดีใส่ของดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ โอเค แหลมเปรี้ยไปลุยกันต่อ โอ้ยปืนโอ้โหบับเบิ้มเลยมา เฮ้ย ขึ้น quest ก่อนไหม ทางขึ้นอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ทางขึ้นมันอยู่ฝั่งนี้ นี่ ถ้าเราไปสู้กับทุกคนนี่นั่นเลยนะคนดู อย่าให้ถึงตอนกลางคืนตอนกลางคืนมันจะโหดกันในพวกนี้ เดี๋ยว ปุ่งสวย ปุ่งเร็วกันโหแรงอยู่นะเนี่ย โอ้โหโคตรแรง <laughs> ตีแรงอยู่คนดูแต่สู้เร็วกันกูไม่ได้หรอก นี่
Keep the rhythm going.
อยู่ให้เพื่อนได้ด้วยนะ boost damage ก่อน TP ย่อ สวยบุง บุงโอ้ยิงแรงยิงเร็วนะเนี่ยคนดู บุง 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 บุง
Upper hand. Now.
ยิงดิเพื่อนบุงบุงบุง ย่อ เรียบร้อยคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมXenoblade X Chronicles นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับตัวนี้เล่นกับ Nintendo Switch 2ได้แต่ไม่รู้ frame rate เท่าไหร่ต้องรอเครื่องมานะผมจะลองให้ นะตัว Lite ก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ตัวเครื่องกับตัวแผ่นนี่ถูกมากๆนะเดี๋ยวนี้นะท่านผู้ชมใครที่กำลังหาซื้อก็ไปกดดูได้ด้านล่างคำบรรยายคลิปสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายเจอเบอร์ใจ